ไงเกลน
ขณะนี้รัฐบาลแอตแลนตาได้แจ้งประกาศออกมาว่ามีผู้ติดเชื้ออยู่ในตัวเมืองมากมาย และยังเห็นอยู่ว่ามีคนติดอยู่ในเมืองอยู่มากมายเลยนะครับ
ผมคิดว่าผมควรไป
ยอดทุกคนควรหาที่หาย
ไปแอตแลนตาเหรอ ใช่
หาอาหาร
ผมมีเพื่อนอยู่แถวนั้น
มาก
และผมไม่อยากอยู่ที่นี่ แล้วรู้ว่าพวกเขาอาจจะติดอยู่ในเมือง ฟังดูเหมือนว่าไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น เมื่อพวกเราออกมาได้สักสองสามวัน เขาอาจจะแยกย้ายกันไปก็ได้นะ ผมจะเลือกทางของผม
Like we have much to begin with.
Stage nine catastrophe. Albany, stage nine catastrophe. Once again, Savannah is now a stage nine catastrophe.
I remember when I packed them up, I said, oh, these are going to be important, and then we'll lose them, so I'll put them right in this front pocket.
With uncountable severe emergencies in all counties, Georgia cities and their current level of disaster are as follows.
And then you had to go and look.
Atlanta, stage nine catastrophe.
And then this one time, Derek and Super Dinosaur got ambushed by Squidius,
Augusta, stage eight disaster.
Did you check the glove
but Derek
Columbus,
box?
had an underwater
stage six
I swear I saw it earlier.
mega laser.
infection zone.
You never pay attention the way you leave things.
Savannah, stage nine catastrophe. Athens, stage eight disaster.
Ken, can you just look over there?
Sandy Springs, stage seven outbreak.
Everything we own would be lost if I left you alone.
Macon,
คุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไร และผมจะทำมัน ผมนับถือคุณ ขอให้ปลอดภัยนะ เราจะพยายาม
Did you check the glove box? I swear I saw it earlier. You never pay attention the way you leave things. Ken, can you just look over there? Everything we own would be lost if I left you alone for five minutes.
And then this one time, Derek and Super Dinosaur got ambushed by Squidius, but Derek had an underwater mega laser.
I don't know how hard it is to keep track of things. It's not like we have much to begin with.
เฮ้เคน ไม่ได้ข่าวจากฝั่งนั้นเลย ขอบคุณที่พาผมมาด้วยนะ ไม่มีปัญหา พวกเราต้องดูแลซึ่งกันและกัน ใช่แล้ว พวกเราต้องทำ เฮ้ย เกี่ยวกับเคลเมนไทน์น่ะ อ่าฮะ ก่อนหน้านี้ผมได้พูดว่าอาจมีของบางอย่างอยู่ข้างนอกนั้นอาจจะทำปัญหาให้กับเธอได้นะ ใช่คุณพูด ผมกำลังคิดอยู่ว่ามันอาจจะจริง แต่หลังจากผมได้เห็นในวันนี้ ผมคิดว่าขณะที่คุณดูแลเธอและเธอดูแลตัวเอง พวกคุณจะไม่เป็นไรแน่นอน ขอบคุณมากเคนนี่ ไม่มีปัญหา
I remember when I packed them up, I said, oh, these are going to be important, and
เป็นยังไงบ้างดอจ
saw it earlier.
Squidius, but Derek had an underwater mega laser.
You never pay attention the way you leave things.
ดอจ เราช่วยเธอไม่ได้ใช่ไหม ผมไม่คิดอย่างนั้นนะ มันเกิดขึ้นเร็วมาก ผม ผมรู้ว่ามันโง่แต่พวกเราเพิ่งเจอกัน มันบ้า แต่เออผมหมายถึงมันค่อนข้างที่จะรอดจากสิ่งนั้น แต่ผมก็ชอบเธอนะ เธอชอบนายเหมือนกัน ขอบใจลี ยังไงก็ตามผมก็ต้องอยู่คนเดียวคิดว่านะ ผมเข้าใจ เดี๋ยวลี ว่าไงเพื่อน คุณเลือกยังไงอ่ะ หมายถึงพวกเราต้องการคุณ คุณเลือกผม ผมกำลังจะไปช่วยพวกคุณทั้งสอง มันเข้าท่าผมเดานะ แต่คุณช่วยผมก่อนนะ ใช่แล้ว ผมแค่หวังว่าให้คุณเลือกเธอ
Standard นะ ตอนแรกเราดูอ่ะ เราคิดว่าสกิปมากะไม่ใช่เกย์แต่พอดูไปดูมาสกิปมากะเป็นเกย์เฉยเลย สักพักหนึ่งเขาก็ครองโลกอ่ะ เธอได้ดูหรือเปล่า Minecraft Standard นะโหมันมากเลยนะเนี่ยเธอต้องลองเล่น Minecraft ดูนะ มันมันมากเลยล่ะ รู้ใช่ไหม หลังจากนั้นแล้วก็
เฮ้ยดัก ฉันขอสักสองสามนาทีได้ไหม
โอเค ขอโทษครับ
ขอโทษนะ เอ่อ ที่นี่ไม่มีเด็กสักเท่าไหร่
No, it's not that. It's... I got grabbed again.
ถึงแม้ว่าฉันจะอยู่ตรงนั้น
I fell, and my walkie-talkie broke. Glenn had the other one.
แล้วแต่มันก็ช่วยเราไม่ได้
So, it can't really help us.
But I know. It's just, I need it. I know it doesn't make any sense, but it's how I used to talk to my mom and dad. And now they're gone. It's gone.
บางทีเราอาจจะหาอันใหม่ให้เธอได้นะ
I'll just keep this one, I guess.
ลีมันนี่หน่อยแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวฉันไปจัดการเอง
โอ้เพื่อน คลเมนไทน์อีกเรื่องหนึ่งนะ
คุณต้องการอะไร แกชอบลูกสาวฉันไหม เธอก็โอเคนะ โอเคเหรอ ฮะ งั้นไปตายซะ ลีเอเวอเรตต์ ใช่แล้ว ฉันรู้ว่าแกเป็นใคร และฉันรู้ว่าแกคือนักฆ่า ถ้าแกขืนใกล้ลูกสาวฉันเพียงก้าวเดียวแล้วก็ คนอื่นก็จะรู้เรื่องทั้งหมด ฉันรู้ว่าแกเป็นใคร ไม่ว่าจะเกิดบ้าอะไรขึ้นกับแก แต่ถ้าลูกสาวฉันเป็นอะไรแล้วก็ หรือเด็กสาวที่แกพามาด้วยล่ะนะ ระวังตัวแกไว้ดีกว่า
Hey, Lee, do you have a second? My dad would be dead if it weren't for you.
นักประกาศข่าวนั่นตายเพราะผม
You can't be like that. You're only one man.
ไม่รู้สิ
We're lucky to have you.
ผมหวังว่าเสียงนั้นชนะพวกนั้นนะ
Me too.
เราใช้รถยนต์ปิดกั้น เราได้ปิดทางเข้าด้วยรถ และคนเฝ้าจับตาดูไว้เผื่อมีอะไรผิดปกติ พวกเราน่าจะอยู่ที่นี่ได้จนกว่าทหารจะผ่านมาทางนี้นะ
Actually agree with that plan.
ผมด้วย เรามีที่นอน น้ำดื่ม และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เรามีไฟฟ้าใช้ มันไม่แย่นักที่จะเรียกที่นี่ว่าบ้าน
Yeah, you're right. You know, guys, I think it's going to be okay.
พ่อครับใครปิดไฟเล่นไมค์ครับพ่ นอยู่เลย